เดี๋ยวคุณเดินมานี่เลยมานี่เลย เจ้ามาโหลดเจ้ามาโหลด <laughs> นะคะ โอเคค่ะ นะคะดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งของเรานะคะ นางสาวปนัดดาป้องแก้วนะคะ เป็นนักกีฬานะคะ สีเขียวนะคะ เป็นผู้มีผลการเรียนและ เล่นกีฬาเก่งทุกอย่างนะคะนางสาวปนัดดาป้องแก้วเด็กหญิงนลิศลาน้อยจันวงศ์นะคะและเด็กหญิงสุรางพิมลเกตอินนะคะ พร้อมด้วยนะคะนักดนตรีที่เป็นขบวนพาเหรดนะตีกลองของเรานะคะจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่3นะคะฝึกซ้อมโดยคุณครูทีมนะคะพัทยาเกณฑ์หลักการนะคะรักษาฝึกสอน นะคะ และลำดับต่อไปป้ายโรงเรียนบ้านเหล่าน้อยนะคะนางสาวยดาวันเกตอินนะคะ <laughs> น่ารักค่ะทั้งสองคนนี้นะคะ ป้ายนะคะกีฬาสีนะคะ อ้าว น่ารักจำไม่ได้เลยค่ะแต่ครูรู้นะคะมิ่งขวัญนะคะถือ พุ่มทองพุ่มเงินนะคะ เราจะต้องนะคะจดถึงนู่นแหละค่ะ ขอบประลัมพิธีเราถึงจะแกว่งมือนะคะลูกๆอ้าวคาถาวิเศษของเรานะคะ อ้าวคาถาวิเศษยืนตรงกันลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป รอก่อนนะจ๊ะ น้องๆกำลังเตรียมท่าเดินอยู่ เราให้อภัยนะคะเนื่องจากว่าความน่ารักของเขานะคะความน่ารักของตัวเล็กๆเนี่ยเกินร้อยนะคะ คาถาวิเศษของเราได้มาจากไหนคะมาจากนางฟ้านะคะนางฟ้าตัวน้อยๆตัวน้อยๆทั้งหลับทั้งตื่นนะคะตอนนี้ตื่นแล้ว ตื่นแล้วนะคะนางฟ้าอนุบาล2อนุบาล3นะคะฝึกซ้อมโดยคุณครู ปานีภูสมหมายนะคะคุณครูมิกนะคะและก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะปีนี้เราก็มาร่วมเหมือนเช่นทุกปีนะคะเราต้องมาร่วมวิ่งร่วมทำกิจกรรมทั้งวันเช่นเดียวกันนะคะคุณครูโยสตาน้อยใสนะคะเป็นผู้ดูแลนะคะ สีเขียวของเราค่ะกำลังเดินเข้ามาแล้วมนัสนันลุผลนะคะชั้นม.3 นะคะ น้องเมย์ น้องไสีเขียวถือป้ายนะคะ นะคะนักกีฬาสีเขียวนะคะไม่แกว่งมือนะคะเมื่อเดินต่อหน้าประธานเป็นการเคารพประธาน
เป็นขบวนพาเหรดนะฮะของนักกีฬาโรงเรียนบ้านเราน้อยนะครับ
แต่ว่าเหงื่อน่องเหลือเกินนะคะ รู้สึก
ซึ่งเดิน
ค่ะปีนี้ไม่มีน้ำ
เคารพท่านประธานนะในการจัดงานแข่งขันกีฬา
ไม่ใช่มีน้ำ หน้าแล้งสักนิดหน่อยนะคะ
ภายในโรงเรียนนะเป็นกีฬาสีประจำปีพุทธศักราช 2563 นะครับ
และ สีแสดนะคะ ชื่ออะไรเนาะรู้สึกว่าจำไม่ได้เลยสวยมากนะคะ
ซึ่งมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ส่งเข้าแข่งขันนะครับ ขณะนี้เป็นขบวนนักกีฬานะครับนี่เป็นนักกีฬาสีแสดจาก
สีแสดกำลังเดินผ่านท่านประธานไปแล้วนะคะ
กลุ่มกีฬาสีนะครับ
น่ารักนะคะปีนี้นักกีฬาของเราให้ความสนใจร่วมมือทำกิจกรรมทุกอย่างด้วยดีทุกอย่างเลยนะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะผู้ปกครองทุกท่านนะคะขอเรียนเชิญท่านได้พักรับรองนะที่ช่างรับรองก่อนนะคะหลังจากนี้ จะเป็นการแสดง ของน้องๆนะคะเปิดกีฬา
ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวจอยลูกอีสานนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับนี่เป็นคลิปในการ เปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านเราน้อยคุรุราชวิทยา บ้านเราน้อยนะครับตำบลค้อวังอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร
ค่ะ ลูกๆค่ะ
ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับนี่ก็มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล
ลูกๆกัน อย่าเพิ่งดื่มน้ำนะคะลูกเราขอแสดงก่อน
ส่งเสริมสุขภาพตำบลค้อวัง คุณหมอมาร่วม
นะคะเป็นการแสดงเปิ
ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขอกราบขอบคุณนะกดไลค์กดแชร์ติดตามให้เด้อขอบคุณครับ
ดกีฬาภายในนะคะโดยการแสดงของ อนุบาล1อนุบาล2